ในคลิปนี้ผมจะมาแกล้ง VTuber กันนะผมนะ ซึ่ง VTuber ในครั้งนี้นะครับ คือเขามาหัดเล่น Minecraft เป็นครั้งแรก และพี่ก็เกรียนเขานะผมนะ จะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลยนะครับผมนะ ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับยูเมะทันชีกับคุณอะไรคะเนี่ย
คามิจิโร่มาสโตะครับ
อันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอารอดกันนะครับ
ยังไง เอาชีวิตรอดยังไงคะ
ก็คือเล่นไม่เป็น
ได้ข่าวว่า
นี่เป็นครั้งแรกครับผมที่ผมแบบว่าแกล้ง VTuber นะทุกคน
ได้ข่าวว่าเล่นไม่เป็นใช่ไหม
น
ใช่คีรับ
่
เลยต้องการ
วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดนะคะแต่ว่าเราจะมาสอนคุณยูกิเล่นกันด้วย
อ๋อตัวผู้หญิงเขาชื่อว่ายูเมะนะครับส่วนผู้ชายชื่อว่ายูกินะทุกคนนะ ก็
ก็อันดับแรกเลยเฮ้ย
ฝากไปติดตามช่องเขาด้วยนะทุกคน
ครับเซนเซ
ตัดไม้ครับผม
นี่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแปลงร่างเป็นลิงนะครับทุกคน
อะไรคือตัดไม้ครับ
ลิงลพบุรีนะครับ
ต่อยไม้เนี่ยนะโอ้
กดผิดโอ้โห
ใช่
พระเจ้า แล้วมัน
ตัดไปค่ะตัดไป
นี่ครับผม
อันนี้เราตัดต้นไม้แล้ว
เราต้องรับน้องแรงๆหน่อยครับทุกคน
ผมตัดต้นไม้ ก็ตัดไปเรื่อยๆ
มาแกล้งครั้งแรกนะครับ
โอเค
VTuber โดนแกล้ง เฮ้ยมีซอมบี้มา
อันนี้เราเอาทำแล้วต้นไม้
ก็เอามาคราฟของไงคะเช่น
อ๋อเหมือนผู้หญิงจะสอนผู้ชายเล่นเกมอยู่นะ
ที่ขุดหรือว่าขวาน
แล้วก็มีซอมบี้มาด้วยแฮะ
<laughs> นี่ด้านหลังแฮ่
มีแขกไม่รับเชิญมา
ไม่ใช่อะตัวไม่มันเกิดอุ้ยอะเดี๋ยว
โอ้
โอ้โห
ไม้ชุดเกาะไอ้ชุดเกาะ
เฮ้ยได้ชุดเกราะด้วยแฮะ
ชุดเกาะ
อุ้ย ลิงตกต้นไม้
เด็กช่างอุ้ยที่หนูเป็นเด็กช่างเลย
ลิงขี้เกียจ
ว่า Minecraft เป็นเกมฝันร้ายอะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เมื่อ VTuber เห็นลิงครั้งแรก
อะไรอะ เอ๊ะลิงมันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เฮ้ยลิงตา
หนูไม่กด
ลิงกัดลิงกัดลิงกัด
มดิเฮ้ย ลิงตาม
ลิงกัดลิงกัดเย่เย่ลิงกัดโอ้
ลิงกัด เฮ้ยช่วยด้วยโดนลิง
โอ้ลิงกัด
จึ๊บ
ผมว่าเกมนี้มัน
น่าพิศวง
เนี่ยคนเล่นครั้งแรกครับ โดนลิงกัดก็น่าจะงงๆ
ไอเราทำไงกดตัวไหนเปิดช่องเก็บของอะ
เราจะใช้แผ
โอเคผมได้แล้ว
นฟรีโต้ทุกคนก็คือการ
อันนี้ทำอะไรครับมา
โต๊ะครับอะคะโต๊ะครับ
วาง อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะวางแบบ
เอาเราให้ไหมเอาโต๊ะครับล่ะอันนี้ไม้เฉยๆ
เป็นแบบระเบิดเด้งดึงนะทุกคนทุกคนน่าจะเคยดูอยู่นะ ถ้าจากผมจะต้องใช้กับดักนี้ในการแกล้งทุกคนนะครับ พอเขาตัดต้นไม้ต้นนี้นะครับ พอเขาตัดเสร็จนะครับ มันก็จะบูมนะครับ
นี่ไง
ลิงตัดไม้เป็นด้วยเหรอ
ลิงมาช่วยฟาร์มแน่นอนครับ
จริง
<coughs>
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอะเอาไม่ตายด้วยเหรอ <laughs> รู้สึกแบบมีความโชคดีในตัว
เอ้ยลิ งโคตรเกรียนทุกคนลิงโคตรเกรียน
ที่เรา
เหมือนมาทะเลาะกันมากกว่านะ
จะลงเหมืองนี่มีที่ขุดยัง
ลิงคลี่ลิงรอได้และคลี่ด้วย
มีอะ
ที่ขุดหินอะนะ
ทุกคน ลิงคลี่
ด้วยหมัดของผมนี่แหละ
ไม่ได้มันไม่ได้
ลิงคลี่ทุกคนลิงคลี่
อย่า ตีหนูทำไมมันมีขี้อะไรอยู่นะ
อะไรอะ
ลิงไงขี้ลิงขี้ลิง
เฮ้ย อย่าบอกว่าขี้ปลาใส่กันได้
มันไม่ได้ไม่อย่ามาอยู่กับหนูนะ
เราเอาลิงมันต้องนิสัยกวนๆนะครับเราจะ
อย่ามาอยู่กับหนูนะ
เฮ้ย
ปา
เฮ้ย
<laughs> อย่ามาอยู่กับหนูนะ
ขี้ปลาใส่กันได้
ลูกโป่งน้ำนะครับกับลูกโป่ง
เอ้ยอย่า
เรา
ลาวา
ออกไป
ขี้ปลาเนี่ยมันมีกบด้วย
ใส่
เอ๊ะ
เอ๊ะ เออ เออ เฮ้ย ตีกบแล้วน้ำออกจากกบ
โอ้ โห
ลิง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 ป่วนลิงป่วน
โอ้ยกบเยอะมาก โอ้ยนี่เราโดนอะไรกันเนี่ย
ไอ้มันปาลูกดอกแถวนี้ <chuckles> เอ๊ะแปลกๆนะเนี่ย
ใช่มันแปลกมากเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
ลิงลิง
ลิง
ลิงมีของเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
พี่เกียกอยาก
มันไม่ใช่
อย่าไปด้วย
กินกล้วยไหม
ลิงแล้วล่ะ แล้วเราต้องทำไงต่อครับ
อยากกินกล้วยไหม
ลิงโจโจ้
กล้วยเหรอ
เฮ้ยลิงแจกกล้วย
กล้วย เดี๋ยวนะกล้วยมีพิษปะเนี่ยว้าย
ลิงแจกกล้วย
เฮ้ย
ว้ายว้ายชิบหายอะไรอะทำไมนอนดุจัง
VTuber ไอ้ จะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าน้อง
ช่วยด้วย โอ้โหเขาปารัวๆอย่างมี
คุณยูเมะคุณยูเมะใช่ไหมเนี่ย
เกม
ความสุข
คนนี้คุณยูเมะนะครับ
Minecraft ที่มันแบบตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยโอ้ยลิงตกอ่ะ ตายเลย
ติดไฟตาย
เอ๊ะ
โอ้โหฝนตกด้วยดับไฟง่ายสิ
ฝนตกด้วยนะครับเดี๋ยวขอปิดฝนแป๊บนึง
ไฟไม่ดับซะด้วยโอ้เป็นคนติดไฟ
ไหนไม่เห็นติดเลย
น่าจะบั๊กนะ
อืม
คนบิน
คุณ
ไม่เห็นติด
ไป
ยูกิน่าจะบั๊กนะว่าไฟติดอะไรเงี้ยแต่ไฟไม่ได้ติดนะครับ
เลย พี่ดูฝั่งที่เรามาสิตรงนู้นอะตรงนู้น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 
ไง อะฮะ
ลาวาเต็มเลย มันเป็นบ่อลาวาหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ลิงอีกแล้วน้องเป็นอะไรอะมีของเล่นเยอะขนาดนั้น
มันโดนลิงข่วน โอ๊ยลิง
นอน
ลิงไปขโมย
ข่วน
เสียงน่ารักมากเลยทุกคน VTuber อะทำคลิปกี่
ของเล่นมาจากไหนเนี่ย
VTuber เดี๋ยวทุกคน
มันไม่ใช่ Raccoon นี่มันตัวอะไรนะแรด
แล้วมันแรดไม่ใช่เหรอแล้วคุณอะไร
ว้ายตกใจ
อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยอะไรอะ
อุ๊ย อะไรอะ
ผึ้งผึ้งเหรอ
เก็ตลิงยังไง
ไม่ใช่ ผึ้งมันไม่ต่อยแบบนี้โอ้โฮลิงสนุกเลยแหละฉันว่า อุ๊ย
รีบหนีกันเถอะ
เอาล่ะ
ไม่สงสัยเลยเราว่าลิงมันลอยได้ไง
รีบสร้างบ้านกัน
สร้างบ้านบ้านไม่ถูกเผาอะพี่ <chuckles> พอลิงตัวนั้นมาน่ะเกิดขึ้นแล้วนะมาต้นคลิปปุ๊บแบบว่าลาวาเต็มเลย
รู้สึกเหมือนเขาจะไม่สงสัยเรานะครับ เดี๋ยวไปกวนดีกว่า
เอ๊ะ เออมาจากไหนอะ เสียงเป็ดน้อย
หือ
เสียงเป็ดน้อยมาจากไหนอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่มันนกแก้ว
ไหนอะ
เฮ้ยอย่าสนใจนกแก้วดิ
โอ๊ยพี่เดี๋ยว ไปทำร้ายเขาไปทำร้ายเขาไปทำร้ายเขา
อ๊ะ
ลิ
อะดิ
งฆ่านกแก้วด้วยลิงฆ่านกแก้ว
อืมไปทำร้าย เอาเลยเดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้แป๊บนึง
มีอะไร มาให้
โอเค
มีอะไรมาให้อะไรเหรอ น้องลิงมีอะไรจะให้SCP ไปดีกว่า
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะ
นี่มันชายกายยังไงล่ะ
SCP พี่อย่ามองหน้า
เหมือนคุณยูกิจะไม่รู้จักนะครับ
พี่ลองมองหน้ามันสิ
ไหนอะ
คุณยูกิเขาจะโดน
ไม่เห็นมีอะไร
แดกหรือเปล่านะครับ
นอนอยู่นี่
น่าจะโดนนะครับผม
ไม่เห็นมีอะไร
เอาไม่เห็นมีอะไรนะครับท้าทาย
ตีด้วยเอาตี
SCP ทุกคนคิดว่าคุณยูกิจะเป็นยังไงครับคนกดไลค์ถ้าคุณยูกิตายกดไลค์ทุกคน
เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะเสียงร้องมันมาแล้วนะพี่
ว้าวน่ากลัว
เย้ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
SCP รูป ปั้นนะครับหรือว่า
SCP Not Configuration ไป
The Sculpture นั่นเองสูตร
เดี๋ยวๆๆมีคนตามมา
173 ทุกคน รูปปั้นมอนะมีคนตามมามีคนตามมามันเหมือนหนอนเลยทุกคนดูดิมันคือตัวอะไรกันแน่วะทุกคน
ฉันมองมันไว้สักเลย
นี่เราใช้ระเบิดดีกว่าทุกคน
นอนป้านนอนป้านใจเย็นๆนะนอนป้าน
เอ๊ะ
แย่
เอ๊ะนี่มันระเบิด เกิดขึ้นได้ไงอุ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้มันตามมันคนมันวิ่งตามดิ
อะไรขึ้นกันอะ ว้าย
โอ้โห
SCP
โคตรหลอนเลยอ่ะ
น้อย SCP ตายอ่ะ
ทุกคนเคยเห็นสงคราม
ทะลุตัว
SCP ปะ
มันตีไม่ได้
สงคราม SCP อ่ะสงคราม
เออ
SCP สงคราม SCP ทุกคนสงคราม SCP สงคราม SCP ทุกคนโอ้โหอย่างเยอะทุกคน
อุ้ย เยอะมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ
VTuber คงยังงงนะว่าแบ้บนี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเนี่ยคือ
เจ้า
SCP ชายกายมันฆ่าไม่ตายทุกคน
อะไรเนี่ยทำไมมัน
ดูดิ
เกิดรัวๆเลย
หน้าอย่างหลอนเลยอ่ะ
อะไรขึ้นอ่ะโอ้โหตัวอะไรวะที่เต็มเลยไปแล้วไปแล้ว
โอ้
มีแต่สัตว์ประหลาดทุกคนโลกที่มีแต่สัตว์
ช่วยด้วย
แม่จ๋า
ประหลาด โลกที่มีแต่สัตว์ประหลาด
ลงน้ำไปพี่ ง่ายสุดละลงน้ำ
มาแล้วมาแล้วเออ <laughs>
ไม่ลงหรอกนะกลับไปอยู่ที่
นี่มันโลกอะไรวะเนี่ยพี่โลก
นี่
เดิม
แปลกๆ
มันเต็มไปหมดเลย
ทุกคนทุกคนดูทุกคน <laughs> โอ้โห
ผมไม่ได้มาอยากต่าง
SCP มันตีกันเองนะเนี่ย
ไม่อยากมาต่างโลกไม่อยากมา
น้องต้นน้องต้นออกไป
น้อง skeleton เดี๋ยวจะช่วยจัดการ skeleton เอง
ไม่ได้มีปัญหาเอานอน
อ้า
นี่ช่วยจัดการครับช่วยจัดการเราจะลงทันเขาด้วยอะไรดีทุกคนอาวุธ
นอนดี้ นอนแต่เป็น
มันเอาหนังสือเก็บไง
หอกแล้วกันลงทันเขาด้วยหอกนะครับ
หนังสือเหรอ นอนลิง
พี่ก้าวมาจากไหนไม่รู้อุ้ยมีช้างด้วยอุ้ย
อ่ะนอน แค้นอะไรเราเนี่ยยังไม่ทันได้แบบสอนอะไรเสร็จเลยอ้าวโอ๊ยเจ็บเจ็บอ๋อ
ไม่ครับอ๋อ ได้เล่นไหมเนี่ย
ตึง
โอ๊ย
ตายแล้ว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 
โอ้โห
จะวิ่งไปไหนกัน
เออ
นี่
ตายต่อหน้าต่อตา
โอ้
ลิงแค้น
แม่
ลิงแค้นลิงแค้น แค้นอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน
<chuckles> ตายกี่รอบแล้วอย่า
โอ้โหนี่ไงมีปืนกราฟฟิตี้กันอยู่เดี๋ยว
อ้าวพี่อยู่นี่ไปไหน
เราจะพาเข้าไป วิทยาอวกาศกันนะทุกคน
ไปแล้วหนีจากโลกนี้โยนทิ้งให้หมดเลย
อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอาหายเฉย
เอาวะเอาวะ
โยนทิ้งให้หมดเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเราจะพา
จะไปไหนนะพี่ชาย
ชายกายไปเสิร์ฟนะครับทุกคน
พี่ชายจะไปไหนน่ะ
เราจะไปที่ไหนกันดีเราลงด้านล่างเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอีก ไอ้ตอพวกนี้มาอยู่รอบตัวเลยเราจะทำไงกันดีเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น เราไปมองหน้าผีตัวไหนวะเนี่ยเราได้มองหน้าหรือเปล่า
อุ้ยอะไรอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ตาย
โอ้ยโอ้
<clears throat> เออช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่าเดี๋ยวนะลิงไปนี่รอบบ่ายปะเนี่ย เขาไปรีรอบบ่ายหรือเปล่าอ่ะเขา
เลยวีแล้วไป
ไม่รู้
แค้นเคืองอะไรเราวะเนี่ย
ไม่รู้
อ้า
เราเอากล้วยเราเอากล้วยอะ
แจ๊ค
เราพาคุณ
ตอนนี้รอดแล้วขอหลบซ่อนแล้ว
ยูเมะไปทะยานอวกาศดีกว่าทุกคน
พี่โยไปทำอะไรให้ลิงไม่พอใจหรือเปล่าไปค่ะเดี๋ยว
ไป อวกาศกันไหมคุณยูเมะ คุณยูเมะไปอวกาศกันคุณยูเมะ
ลิงเอามาทำไมโอ้
คุณยูเมะ คุณยูเมะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยเราอ๋อโยนที่สูงใช่ไหม
คุณยูเมะคุณยูเมะ
อย่าโยนโอ้โหอะไรเนี่ยเรามาทำอะไรที่นี่ เอาไปขี้ก็ไปขี้
มา เขาเรียกว่ารับชมอากาศมา
ไปพี่
รับชมอากาศบริสุทธิ์ไงคุณยูเมะทุกคนเราจะช่วยคุณยูเมะเนี่ยแบบพาคุณยูเมะลงน้ำเลยไหมทุกคน
จากลงอายุเมะ <chuckles> ลิงเป็นฮีโร่บายใช่ไหมเนี่ยแล้วเรามาแค้นเครื่องอะไรกันเยอะไหมเนี่ย
อ้าย ใช่
นี่มีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ
ดูเหมือนว่าเรา
เรา
โอ้โห
จะทำ
จะปล่อยคุณยูเมะนะครับผม
สูงมาก สูงมากค่ะ
เราแยก
น
บ้าน
จะทำอะไร
ี่คุณยูเมะจะรอดหรือเปล่า
แยกจากน้องสาวรู้สึกว่าจะรอดรอด
ไม่รอดนะครับผมเดี๋ยวไปคุณยูกิดีกว่าว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะครับ
อ๋อตกจากที่สูงขาหักเลยพี่
ไม่มีใครหาเราเจอทั้งนั้น
อ๋อแน่ใจเหรอ
ใช่เหรอใช่เปล่าจริงเปล่าพี่
ใช่เหรอ
จริง
พี่อยู่ไหนวะ
มีใครหาคุณเจอใช่ไหม
เอออยู่ไหนอะหาไม่เจอเดี๋ยวบอกหน่อยดิ
ผมนี่แหละหาคุณเจอเว้ย
เฮ้ยนี่มันอะไรเดี๋ยวลิงตามถึงในนี้เลย
เพราะผมเป็น ลิงวิเศษ
ทำไม ลิงมันตามมาถึงในนี้เลย
อ่าฮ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 ่า
อ้าวไม่ลงตัวกันนะ
พี่
ช่วยหน่อย
โอ้ย
อะไปไหน
ไปนู่นเลย โอ้
ความ
พี่โชคดี
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ว่าไงวะ
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะ
ว้าว พี่ชายได้แบบว่าได้รับแบบ
ถ้าชอบกดไลค์ให้พี่ด้วยนะทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ VTuber 2คนนี้กันด้วยนะครับผมนะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
พฤติกรรมเดียวกัน ในสิ่งที่แบบโดนมา เหมือน
See you again บ๊ายบายจ๊กเกียกจ๊กเกียก
เหมือนกันแต่ว่า